สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมานึ่งฟักทองด้วยกัน ซึ่งฟักทองที่เราจะนึ่งในวันนี้จะมีด้วยกันอยู่สองไซส์นะคะ จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ซึ่งการหั่นของไซส์เล็กจะอยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ส่วนไซส์ใหญ่จะอยู่ที่ สามถึงสี่ เซนติเมตรด้วยกันนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมานึ่งว่าทั้งสองไซส์เนี้ยใช้เวลาในการนึ่งทั้งหมดกี่นาทีด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มการนึ่งที่ไซส์ใหญ่ก่อนนะคะ เราจะดูว่าไซส์ใหญ่เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดในการนึ่งทั้งหมดกี่นาทีนะคะ ทุกคนต้องเตรียมอุปกรณ์หม้อนึ่งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับน้ำเช็คน้ำว่าน้ำพอดีด้วยไหมนะคะ ฟักทองไซส์เล็กนะคะ ใช้เวลาในการนึ่งทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะคะ พอดีคลิปนี้ไม่ได้ตัดมาให้ดูนะคะ ฟักทองนั้นมีประโยชน์มากมายนะคะ ฟักทองนึ่งสุกจะช่วยในการลดน้ำหนัก ช่วยบำรุงผิวพรรณ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการหลั่งของสารอินซูลิน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ฟักทองมีฤทธิ์อุ่น ช่วยย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีนะคะ ในฟักทองมีคุณประโยชน์มากมายนะคะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปเสิร์ชดูที่ Google หรือว่า YouTube ได้เลยนะคะ